ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พามาชมสวนป่านะครับ สวนป่าแต่เป็นโฉนดนะครับครุฑแดงนสสี่จตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลหนองแสงอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี สำหรับท่านใดที่ชอบ อาอนุรักษ์พันพันไม้นะฮะแปลงนี้ เหมาะสมนะครับแปลงนี้มีต้นไม้นานาพันธุ์เยอะมากนะครับ ซึ่ง เดินเข้าเนี่ยลำบากมากเลยนะครับตรงนี้แปลงนี้ เนี่ยคือทางสาธารณประโยชน์นะที่ธาราเดินอยู่ตรงนี้เป็นทางดินเดิม เข้ามาจากถนนคอนกรีตประมาณสี่ร้อยเมตร เป็นทางลักษณะ ทางลูกรังแล้วก็สลับดินเดิมแบบนี้แต่ว่าช่วงนี้นะครับมีหลุมมีบ่อค่อนข้างเยอะนะครับ ในการเข้ามาก็จะลำบากหน่อยนึงนะฮะแต่แต่ก็ขับรถถึงที่ นะครับแต่ก็ชะลอความเร็วเพราะว่าหลุมเยอะ นะ จากตรงนี้ออกไปถนนสุวรรณศรประมาณ ห้ากิโลเมตรนะฮะนี่ ที่ดินก็คือแปลงนี้เลยนี่ธาราเดินเข้าไปไม่ได้เลยนะตอนตอนนี้ มันมีอยู่สองแปลงนะครับสองโฉนดซึ่งรวมกันแล้วหนึ่งไร่สามงานเจ็ดสิบตารางวา นะครับเขาขายอยู่ สองแสนเก้าหมื่น นะ ขาย สองแสนเก้าหมื่น ต้องให้เจ้าของเขา มาทำ แนวเขตให้ชัดเจนนะครับตอนนี้มันเข้าไม่ได้เลย เข้าไม่ได้เลยนะครับตรงนี้ เป็นสวนป่าได้สบายเลยนะครับตรงนี้เพราะ ตรงนี้ขึ้นทับตามธรรมชาตินะ ขึ้นตามธรรมชาติไม่มีไม่มีปลูกนะครับ ไม่ได้ปลูก เนี่ย ต้นไม้นานาชนิด มีประดู่มีตะแบก นะครับมี โอ้เยอะแยะนะครับ มันเป็น เขตป่านะฮะไม่ใช่เขตป่า เป็นแนวป่าที่ มีโฉนดนะครับแต่ว่าทางเจ้าของเนี่ยไม่ได้มาทำประโยชน์อะไรนะครับปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ซึ่ง นะครับก็ทำให้ พวกต้นไม้เล็กๆต้นเล็กต้นใหญ่ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะ หนึ่งไร่สองงานหนึ่งไร่สามงานเจ็ดสิบเอ็ดตารางวา สองแสนเก้าหมื่น บาทราคานี้ก็พร้อมโอนพร้อมรังวัดอะไรทุกอย่างนะครับ แต่ว่าจะรังวัดค่อนข้างจะยากหน่อยนึงนะครับตรงนี้แปลงนี้ เพราะว่า มันรกมากนะ แต่ก็น่าจะมีแนวเขตชัดเจนอยู่นะครับเดี๋ยวให้เจ้าของเข้ามาดูอีกทีนึง นะตอนนี้เจ้าของ ไม่ได้เข้ามาด้วยนะ บอก ทีมงานเข้ามาดูนะฮะแล้วก็ไม่ได้บอกแนวเขต เนี่ยครับเป็นข้อเสียอย่างแรงเลยนะฮะที่แนวเขตที่ธารา present ไปแล้วก็แนวเขตไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ธาราก็รู้รู้ดีนะฮะตรงนี้แปลงนี้ และทุกๆแปลงนะฮะจริงๆอยากให้เจ้าของนะฮะไปทำแนวเขตไว้ให้มันชัดเจนก่อน แต่ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับท่านใดที่สนใจธาราส่งรูปโฉนดให้ดูนะ มีสองใบ ใบหนึ่งสองงานสี่สิบเอ็ดใบหนึ่งก็หนึ่งไร่หนึ่งงานสิบเก้าตารางวาเนี่ยครับต้นแต้วต้นผักแต้วนะฮะ เก็บกินใบได้นะ เดินไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ ฝนตกด้วยนะฮะฤดูฝน จริงๆถ้าเราค่อยๆเดินไปก็สามารถเดินได้นะฮะเดี๋ยวเอาไว้ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ อนุรักษ์ ป่าอนุรักษ์สวนป่าแปลงนี้ค่อยมาเดินกับธาราอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวธาราพา เจ้าของเขามาเดินด้วยนะ สองแสนเก้าหมื่นบาทนะครับราคานี้รวมทุกอย่าง ก็สำหรับท่านใดที่ สนใจแนวป่าแบบนี้นะครับก็ซื้อไว้ทิ้งไว้นะไม่ไม่ผิดหวังนะครับ เพราะอนาคตก็ต้นไม้พวกนี้ก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะ ตำบล หนองแสงอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งตรงนี้ห่างจากสี่แยกประจันตคาม ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรนะฮะและก็ห่างจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับถ้า เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตร ก็เข้ามาก็เป็นทางถนน ลาดยางสลับกับลูกคอนกรีตแล้วก็เป็นลูกรังแล้วก็เป็นถนนถนนดินเดิมๆแบบนี้นะ นี่ นะฮะ แนวเขตมาจนถึงนี่นะฮะ แนวกอไผ่ตรงนี้ ตรงนี้จะสองงานเศษๆนะขายรวมกันเลยนะ ถ้าท่าน จะซื้อแยกก็ได้นะ ซื้อแยกได้นะครับ ก็ลองมาคุยดูว่าถ้าซื้อแยกสองงานเนี่ยจะเท่าไหร่ นะฮะแต่รวมๆแล้วเขาขาย สองแสนเก้าหมื่น นะยกแปลง ครับ ถ้าลาให้ชมบรรยากาศเพียงเท่านี้ครับเนื่องจากเดินเข้าไปไม่ได้มันรกมากนะครับ รกจริงๆ เดี๋ยวพาเดินออก ไม่ได้ขับรถเข้ามานะฮะ ก็สำหรับท่านใดถ้าสนใจก็ซื้อทิ้งไว้ก็ได้นะครับแปลงนี้ นี่คือทางสาธารณประโยชน์นะครับเข้ามาถึงที่เลย ตามหน้าโฉนดมี นะครับระบุสาธารณประโยชน์ชัดเจน ไฟฟ้าน้ำประปาไม่ต้องพูดถึงนะครับ ห่างพอสมควรนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าที่ตรงนี้เป็นสวนนะครับ เป็นสวนชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะมาทำสวนทำไร่ ตาม ที่นาที่จัดจัดกันไว้นะครับ ตาม ตามอะไร ตามภูมิศาสตร์นะครับ แล้วก็ กลับไปพักที่ชุมชน เหมือนเดิมนะฮะ นะครับ ทางดินเดิม นะฮะ นะครับ ช่วงนี้ฤดูฝนนะครับ ทางเข้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ประมาณ สามร้อยเมตร จากตรงนี้ไปถนน ลูกรัง นะ ไม่ใช่ถนนคอนกรีตนะฮะ สามร้อยเมตร แล้วก็จากตรงนี้ ไป ถึงที่ประมาณหนึ่งร้อยเมตร รวมกันแล้วประมาณ สี่ห้าร้อยเมตรครับ ถึงที่ ก็จะมีสวนยางพารานะครับ ตรงนี้ นะครับ ครับวันนี้ธาราสหพัฒจีนนะครับ พาเข้าชมแปลงหนึ่งไร่สามงาน เจ็ดสิบ ตารางวาโฉนดสองใบ คุดแดงทั้งสองใบนะครับ ราคา สองแสนเก้าหมื่น สนใจติดต่อธาราสหพัฒจีนเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก นะฮะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง ตอง แปด ห้า หก ครับธาราสหพัฒจีนขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง มีลูกค้ามากมายนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ